บอกกล้อง
อ๋อได้ค่ะ
ห้าสี่
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรา DREAMGALS มิลเลียงนะคะ
สวัสดีค่ะเราดีม แกชนีค่ะ
Power ฟ้าค่ะ
ก็พวกเราทั้ง 3 คนนะคะ เป็นนอมินีในสาขา Viral Song of the Year กับเพลง Sorry นั่นเองนะคะ
ค่ะ
เย
อ่า
้
อ่ะนิยาม TikTok หน่อยตอนนี้มันสำคัญยังไงสำหรับเราบ้างอ่ะเราเข้าไปเสพเราเข้าไปดูเราเข้าไป creator ยังไงบ้าง
อาบน้ำยังดูเลยค่ะตอนนี้
เอาก็บอก
จริง
อยู่รอบตัวเราตลอด
ว่าอยู่แล้วใช่ ทุกอย่างมันไวมากมันต้องดูอะไรเงี้ยหนูว่าแบบเต้นเต้นตลอด
เออแต่ละคนดู
น้องแป้งอะน้องแป้งเล่นบ่อยสุดๆคน
เออ
คนนี้
นี้
ใช่
เล่นบ่อยสุดค่ะ
คนนี้เป็นเจ้าแม่
คนนี้เล่นบ่อยสุด
เล่นจนเอวเคล็ดแล้วค่ะ
เพราะว่าเพลงเขาเพลงชีก็จะ cover นู่นนี่นั่นอะไรด้วย แล้วก็จะเป็นไวรัลใช่
มีคอนเทนต์อะไรที่เราแบบชื่นชอบหรือแบบอยากแนะนำอะไรอย่างนี้ไหม
อ่าหนูยังไงไหนแนะนำซิ
ใน TikTok ครับหนูบอกสักนิดหนึ่งลูก
คอนเทนต์ตอนนี้เหรอ
ชอบคอนเท
เออ
คะ
นต์อะไร
เสียงของตัวเอง
อะไรที่มาแวะ
เล่นแผ่นเสียงของแกชานี่
เล่นแผ่นเสียงของแกชนี่กันเยอะๆนะคะมีให้เล่นกันอย่างมากมาย
เอาใช่กันนี้ cover เยอะมาก
แล้วก็เข้าไปดู Flower ฟ้าร้องเพลงด้วยค่ะ
มิลลี่ไม่ทำอะไรมิลลี่ชอบทำอะไรบ้าๆบอๆตลกตลก
เต้นไปเลยเต้น
มิลลี่
อ่า
อันเดอร์สิ
ตลกตลก เนาะอันนี้เลย
อันเดอร์สิ
ฮะ
เป็นอะไร
มิลลี่เป็นอะไรตลกตลกไปเรื่อยเลยค่ะแบบว่า lip sync ของคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปเรื่อย
เต้นเต้นเต้นกับเปเปอร์ค่ะ
คือ TikTok ตอนนี้มันยิ่งใหญ่มากเรายังไง
ใช
เราดูมันยิ่งใหญ่มาก
่
คือตอนเนี้ยคือบางเรื่องอะถ้าสมมติว่าไม่ได้เล่น
อะเธอ
TikTok เงี้ย
เออ
ไม่รู้แหละ
เออจริงนะ
มันไวมากนู่นนี่นั่นแบบว่าทุกอย่างเราโอเคเราต้องเสียความเรื่องยิ่งเราแบบว่าทำเพลงทำอะไรด้วย หลาย ๆ อย่างคอนเทนต์ที่เกิดขึ้นใน TikTok ก็กลายมาเป็นหัวข้อคอนเซปต์ของเพลงเราด้วยบางทีอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
เอาให้แต่ละคนแนะนำหน่อยสำหรับ
ต้องเรียก
creator รุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามาเป็น creator ใน TikTok อะไรเงี้ยต้องทำยังไงบ้าง
อ่ะพี่ฟาน
โอ้
หน่อย
งานเนี้ยเหมือนตัวเองเลยคือต้องขยันลงคลิปอะ
เออเออจริงนะจริงจริงจริงใช่
มีอะไรก็คือแบบ มีอะไรคือเล่นได้เล่นไปหมด
หนูว่า
เล่นให้หมด
เล่นเล่นอยากเล่นอะไรก็เล่นเลยเพราะหนู
เล่นไปเลยเหรอ
ใช
รู้สึกว่ามันเส่รีมากๆใครจะเป็นตัวเองสไตล์แบบไหนหนูว่า TikTok มันคือพื้นที่ที่แบบให้เราได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองที่สุดแล้ว
มาเออ
บางทีเราสามารถสร้างด้วยตัวเราเองได้เลย
สร้างเงินได้ด้วย
ใช่ใช่มันสร้าง
อะเนี้ย
เงินก็ได้
อะไรก็คือ creator มันก็คือคนที่ creative
เออ
คอนเทนต์ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พื้นที่สำหรับคนครีเอทีฟ
ใช่คนพื้นที่สำหรับคน creative เพราะฉะนั้นอ่ะเป็นตัวเองได้เลยหนูว่าใส่มาได้เลยแบบว่าสบายๆแค่แบบว่าต้องลองบ่อยๆแต่ต้องขยันอันนี้เรื่องจริง
เอาให้แต่ละคนฝากสะกดหน่อยใครจะเข้าไปติดตามช่องของเรา
อ่าของพี่แป้งก่อนเลย
สะกดสะกด
ของฝาก account ตัวเองเหรอก็ฝากติดตามแกลชนี่ด้วยนะคะใน
ให้เขาตัวเองค่ะ
TikTok It's your girl Shani ค่ะ
เออ
ของมิลลีชื่อว่ามิลลียอมเล่นแล้วค่ะ <laughs> เป็นตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ปาก่อน จนถึงตอนนี้ก็ยังชื่อเดิมมิลลียอมเล่นแล้วค่ะ
ติดนะครับโอเคแต่ละ
ของ Flower ฟ้าก็ flower.far ได้เลยนะคะ ก็ไปร้องเพลงอะไรบ่อยๆกันนะ
<laughs> ค่ะ
ได้หมด TikTok
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
insert ถ่ายรูป insert ถ่ายรูป
อ๋อ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูป insert ก่อน
อันนี้ได้ไหมคะ